สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับรายการ The Money ที วี Online นะครับวันนี้นะครับก็มีแอป มาแนะนำท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับผมแอปนี้นะฮะก็จะเป็นแอปหาเงินออนไลน์ที่น่าสนใจอีกแอปหนึ่งนะครับผม แต่ว่าจะหาเงินยังไงนะครับ เกี่ยวกับแอปนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้อธิบายข้างในคลิปวิดีโอกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับสำหรับก่อนอื่นนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่สนใจนะครับลิงก์ดาวน์โหลดแอปอยู่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับ พร้อมกับโค้ดแนะนำด้วยนะครับผม เมื่อท่านผู้ชมนะครับทำการคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะครับทำการดาวน์โหลดแอปนะครับ ติดตั้งลงเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ เปิดแอปขึ้นมานะครับ ระบบเขาจะ พาเราเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ หน้าแรกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราใส่โค้ดผู้แนะนำของเราก่อนนะครับผมเราจะได้รับทันที ยี่สิบ เครดิตนั่นเองนะครับ ในการเริ่มต้นถ้าเราใส่โค้ดนะครับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ท่านผู้ชมนะครับทำการใส่โค้ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดไปที่ปุ่ม Start ด้านล่างได้เลยนะครับ หลังจากที่ท่านผู้ชมกดไปที่ปุ่ม Start นะครับ ผมก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมก็ ให้เรากดไปที่ Get More ได้เลยนะครับ เขาจะบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยนะครับ หลังจากที่เราใส่โค้ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เปิดเข้ามาเนี่ย จะเป็นกล่องของขวัญให้แบบนี้นะครับ เขาจะบอก เราว่ายินดีต้อนรับนะครับ เราได้รับสามสิบ เครดิตในการเริ่มต้นนั่นเองนะครับ ผมให้เรากดไปที่ปุ่ม Get More ด้านล่างได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะพาเราเข้าสู่ หน้าแอปของเขาทันทีนะครับ โอเคนะครับ เมื่อระบบเขาพาเราเข้ามาสู่หน้าแอปแล้วนะครับ ก็ลักษณะหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากมาย จะเรียบง่ายมากนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผม อันดับแรกนะครับ ให้เราไปที่ปุ่มเช็คอินด้านบนก่อนนะครับ ทำการเช็คครับ เราจะได้รับอีกเพิ่มอีก ยี่สิบ เครดิตนั่นเองนะครับ ก็บวกเพิ่มจากของเดิมเมื่อกี้เป็น สามสิบ เครดิต ก็รวมทั้งหมดเป็น ห้าสิบ เครดิตนั่นเองนะครับผม ก็ยอดคะแนนเราจะถูกรวบรวมขึ้นมาไว้บนนี้นะครับ ทีนี้นะครับวิธีการทำงานเนี่ยนะครับ ตรงแถบพวกนี้นะครับ เราสามารถเลือกเข้าไปทำได้เลยนะครับ แต่ว่าแต่ละ option นะครับ ทำยังไงนะครับ เล่นยังไง เดี๋ยวผมจะไล่อธิบายทีละตัวเลยแล้วกันนะครับผม โอเค เริ่มจากเมนูนี้เลยนะครับ เมนูนี้นะครับ ถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยนะฮะ ก็จะมี option เพิ่มขึ้นมาให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมดาวน์โหลดแอปอะไรต่างๆนะครับ เราพยายามอ่านข้อมูลเขาให้ครบให้ละเอียดนะครับ ว่าเขาให้เราทำอะไรบ้างนะครับ เราถึงจะได้รับคะแนนจำนวนนี้มานะครับผมก็ประมาณนี้นะนะครับ โอเค เมนูด้านล่างนะครับ เมนูที่สองนะครับก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ หน้านี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการดาวน์โหลดเกมมาเล่นนั่นเองนะครับ ผมก็รายละเอียดเขาจะบอกเลย โอเคนะครับสำหรับหน้านี้นะครับก็จะเป็นการดาวน์โหลดเกมนั่นเองนะครับผมวิธีการดาวน์โหลดเกมเนี่ยนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ ดูรายละเอียดที่เขาบอกด้านล่างนะ ด้านล่างช่องของเกมนะครับว่าเขาให้ทำอะไรบ้างนะครับ เราถึงจะได้รับคะแนนนะครับ บางทีเขาจะให้เราเล่นเนี่ยอัพไปถึงเลเวลที่เขาต้องการนะครับ เราถึงจะสามารถได้รับคะแนนที่เขาระบุเอาไว้นั่นเองนะครับผม โอเค ทีนี้เรามาดูเมนูที่สามกันเลยนะครับ เมนูที่สามเนี่ยนะครับก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ เมนูที่สามนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเกมเหมือนเดิมนะครับ ก็ดาวน์โหลดแอปนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเกมนะครับ รายละเอียดเขาจะบอกตรงช่องด้านล่างนะครับ ให้ท่านผู้ชมเข้ามาอ่านเข้ามาศึกษาดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าชอบแอปไหนดาวน์โหลดแอปไหนหรือว่าจะเล่นแอปไหนยังไงนะครับ ก็ลองเข้ามาดูนะครับ บางทีเนี่ยเปิดเข้าไปเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น pop-up เด้งขึ้นมานะครับ ให้เราทำแบบสำรวจบ้างก็มีนะครับ หรือให้เราเข้าไปเล่นเกมหรือร่วมสนุกอะไรกับเขาก็มีนะครับ ก็คือหน้าแอปเนี้ยนะครับเขาจะมี option เสริมให้เราได้เลือกเล่นเลือกสะสมคะแนนเนี่ยเยอะมากนะครับผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมพลาดนะครับ แล้วก็วิธีการทำงานเนี่ยก็ง่ายมากนะครับผมต่อมานะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเมนูตอบแบบสำรวจนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็มีแบบสำรวจอยู่นะครับ ถ้าใครจะตอบก็ให้กดไปที่ปุ่มเริ่มได้เลยนะครับ ก็จะมีแบบสำรวจให้เรานะครับ แต่ว่าแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาตอบแบบสำรวจให้เร็วหน่อยละกัน เพราะว่าคนที่ตอบแบบสำรวจเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ บางทีแอปนี้นะครับ แบบสำรวจเราเนี่ยที่เขามีให้เนี่ยนะครับ อาจจะมีหมดด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีสมมุติว่าเขามีแบบสำรวจให้ต่อวันเงี้ยสิบแบบสำรวจ ถ้าเกิดเราเข้ามาช้า คนอื่นเขาอาจจะทำไปหมดแล้วก็ได้นะครับผม บางแอปจะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับแบบสำรวจ เพราะว่ามันเป็นแค่ option เสริม มันไม่ใช่แอปที่จะตอบแบบสำรวจโดยตรงนะครับผมต่อมานะครับเมนูที่สี่นะครับก็คือจะเป็นเมนูการดูโฆษณาของแอปเขานั่นเองนะครับผมใครที่สนใจอยากจะดูโฆษณาก็ให้เรากดไปที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ สามารถสะสมแต้มได้เหมือนกันนะครับผมทีนี้นะครับปุ่มนี้นะครับให้เราเนี่ยนะฮะทำการลงทะเบียนผ่าน Facebook นะครับ ตรงนี้นะนะครับ ถ้าเราลงทะเบียนผ่านอ่า Facebook เนี่ยนะครับ เราจะได้รับทันทีนะครับที่อ่าหนึ่งร้อยเครดิตนะครับผมเราลงทะเบียนผ่านบัญชี Facebook นะครับ แล้วเราต้องแชร์แอปนี้ด้วยนะนะครับ เราถึงจะได้รับที่หนึ่งร้อยเครดิตนะครับผมส่วนเมนูนี้นะครับผมก็ จะเป็นเมนูที่เขาจะให้เรานะครับให้คะแนนแอปเขานะครับ ถ้าเรากดไปที่ปุ่มนี้นะครับ เขาจะพาเรา ย้อนกลับไปที่หน้า Google Play นะครับผม ก็คือเขาจะให้เราไปแสดงความคิดเห็นว่าแอปนี้เป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่เราไม่ต้องไปกดนะครับ แล้วก็อีกเมนูนึงนะครับ จะมีเสริมอีกเมนูนึงนะครับ ก็เมนูนั้นเนี่ย ตอนนี้ผมได้ทำไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หายไปแล้วนะครับ เมนูนั้นเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยนะครับ กรอกชื่อนะครับ แล้วก็อีเมลของเรานะครับ เราจะได้รับคะแนนเพิ่มทันทีนะครับที่ ยี่สิบ คะแนนนั่นเองนะครับผม ยี่สิบ เครดิตนะครับ ก็จะถูกรวบรวมขึ้นมาตรงนี้นะครับ หลังจากที่ ท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่ทำไปแล้วเนี่ยนะครับ option ตรงนั้นเนี่ย นะครับ ก็จะหายไปนะครับ ก็จะเหลือแค่เมนูประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูเมนูด้านล่างกันบ้างนะครับ ว่าเมนูด้านล่างเนี่ยทำ มีหน้าที่อะไรบ้างนะฮะเรามาดูเมนูที่สองนะครับ ตรงนี้ Offer เนี่ยจะเป็นหน้าแรกนะครับ ทีนี้เรามาดูรูปหัวใจนะครับ อินไว้ตรงนี้นะครับ หน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าแชร์ลิงก์ไปให้กับเพื่อนนะครับ พร้อมกับโค้ดแนะนำนะครับ โค้ดของเรานะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวโค้ดตรงนี้ผมจะขึ้นไว้ด้านข้างหน้าจอนะฮะ แล้วก็ใต้ล่างคลิปนะครับผม ถ้าเราแนะนำเพื่อนนะครับ เราจะได้รับทันทีนะครับ หนึ่งร้อย เครดิตนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนลิงก์นะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้ได้เลยนะ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราสามารถแชร์ไป สาม ช่องทางนะครับ ทาง WhatsApp นะครับ เอส เอ็ม เอส แล้วก็ Facebook นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูเมนูที่สามนะครับ Payout ตรงนี้นะครับ เมนูที่สามก็คือเมนูถอนเงินนั่นเองนะครับผม เมนูถอนเงินนะครับ แอปนี้นะครับ สามารถถอนเงินเข้าบัญชี PayPal ได้ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับผม รายละเอียดการถอนเงินก็จะมีอยู่สี่ สี่รูปแบบนะครับ ก็คือจะมี ห้า ดอลลาร์ สิบ ดอลลาร์ ยี่สิบ ดอลลาร์ แล้วก็ ห้าสิบ ดอลลาร์ นั่นเองนะครับ ส่วนรายละเอียดของคะแนนเนี่ยนะครับ ตามจำนวนเงินนะครับ รายละเอียดเขาบอกไว้ด้านล่างแล้วนะครับผมก็ ให้ท่านผู้ชมเลือกถอนเอาละกันนะครับ ว่าจะถอน เท่าไหร่นะครับผมก็ให้เราเล่นไปจน สะสมคะแนนจนครบละกันนะครับผม ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับสำหรับทุกแอปนะครับ ส่วนเมนูสุดท้ายนะครับ เมนูสุดท้ายก็จะเป็นเมนู Setting ก็คือจะเป็นเมนูตั้งค่า ของเรานะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาในหน้านี้นะครับ เพราะว่าแอปนี้จะไม่มีอะไรเกี่ยวกับ ให้เราตั้งค่าอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาในหน้า Setting นะครับ เรามายุ่งแค่ เมนูด้านหน้าแค่นั้นพอนะครับ แล้วก็สามเมนูนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับบางแอปนะครับที่เราเล่นไปแล้วเนี่ยนะครับ บางแอปก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ก็ ระยะเวลาในการเล่นนะครับ ในการถอนเงินเนี่ยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ แอปเขากำหนดด้วยนะครับว่าการถอนเงินเนี่ยนะครับ ใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเขาจะระบุนะครับ เจ็ด วันบ้าง สิบห้า วันบ้าง บางทีเดือนหนึ่งก็มีนะครับสำหรับบางแอป โอเคนะครับ ทีนี้เนี่ย สำหรับการเล่นของแอปนะครับ บางแอปนะฮะอาจจะเล่นง่ายได้คะแนนเร็วได้ถอนเงินเร็วนะครับ บางแอปก็ค่อนข้างจะใช้เวลานิดนึงนะครับ เราก็พยายามเล่นไปเรื่อยๆนะครับ คลายเครียดเรามีเวลาว่างตอนไหนเราก็มาลองเล่นดูนะครับ อันนี้นะครับเราไม่ต้องไปซีเรียสเพราะว่าเราไม่ได้เสียตังอะไรนะครับ เราไม่ได้เสียเงินนะครับ แต่เราก็ต้องแลกมาด้วยเวลาอันน้อยนิดของเราที่เรามีนะครับ ถ้าเราว่างนะครับ เราก็มาลองเล่นดูนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ สำหรับแอปนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ใครที่สนใจอยากจะเล่นจริงๆนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับทำการดาวน์โหลดแอปนี้ผ่านลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับ แอปนี้นะครับผมรีวิวไว้นะครับ แนะนำไว้เป็นทางเลือกกับท่านผู้ชม บางคนบางกลุ่มที่สนใจแอปนี้จริงๆนะครับผม โอเคนะครับสำหรับท่านผู้ชมบางคนที่ไม่สนใจที่จะดาวน์โหลดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ให้แนะนำไว้นะครับเป็นทางเลือกนะครับสำหรับใครหลายๆคนละกันนะครับ ประมาณนี้เนาะนะฮะโอเคทีนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอจากกันไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ